จังหวัดเพชรบูรณ์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเพชรบูรณ์พร้อมคณะยื่นเรื่องผ่านเลขาธิการพรรคและหัวหน้าพรรคการเมืองที่รัฐสภาขอให้ช่วยขับเคลื่อนแก้ไขพรบสหกรณ์ให้สหกรณ์สามารถทำประกันชีวิตสมาชิกได้เฉกเช่นธนาคารออมสินและธนาคารธกสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารรัฐสภานายประดิษฐ์บุญยอดสมาชิกสหกรณ์ทรัพย์ครูเพชรบูรณ์จำกัดและนายกสมาคมข้าราชการบำนาญเพชรบูรณ์พร้อมคณะได้ยื่นเรื่องผ่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทยและคณะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยและยื่นเรื่องผ่านหัวหน้าพรรคครูไทยเพื่อขอให้ช่วยขับเคลื่อนให้มีการแก้พระราชบัญญัติสหกรณ์โดยให้สหกรณ์สามารถทำประกันชีวิตสมาชิกได้คล้ายกับที่กฎหมายกำหนดให้ธนาคารออมสินและธนาคารธกสสามารถทำประกันชีวิตได้การยื่นเรื่องดังกล่าวได้ยื่นในโอกาสที่นายสรศักดิ์อ้วนละวนประธานศูนย์พิทักษ์ข้าราชการบำนาญแห่งประเทศไทยสบทได้นำผู้นำตัวแทนข้าราชการบำนาญทั่วประเทศกว่า สามร้อย คนเข้าพบนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังณอาคารรัฐสภาเพื่อเรียกร้องสิทธิและสวัสดิการของข้าราชการบำนาญสหพันธ์ข้าราชการบำนาญแห่งประเทศไทยสบทโดยได้รับกำลังใจและสนับสนุนอย่างเต็มที่จากผู้เกี่ยวข้องโดยมีหัวหน้าพรรคครูไทยเลขาธิการพรคเพื่อไทยและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยมารับเรื่องและให้การต้อนรับด้วยข้อมูลข่าววันชัยศรีเหนียงขอบคุณครับทวัชศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน